ครับก็ขอทักทายกับทุกๆราศีทั้ง 12 ราศีนี้ที่ท่านได้เข้ามารับฟังคลิปของเราในครั้งนี้ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการแก้กรรม การที่คนเราเกิดมานี่นั้น ก็ย่อมมีกรรมติดตัวกันมาด้วยกันทั้งนั้น คลิปนี้ก็ฟังกันได้ทุกๆราศีทั้ง 12 ราศีนั้น เราได้จัดรวบรวมไว้ให้ท่านได้รับฟังกันทุกคน กรรมเก่าที่ติดตัวเรามาตั้งแต่ชาติปางก่อนนั้น เราก็มองไม่เห็น บางคนทำดีก็ไม่ได้ดี บางคนเกิดมาปีเดียวกัน เขาอาจได้ดิบได้ดี ก็เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีก็มี บางคนก็มีคนรับใช้ มีบริวารมากมาย แต่บางคนก็ตกอับอาภัพมากมาย ชีวิตมีแต่ความวุ่นวาย บางท่านนั้นก็ไร้ที่อยู่อาศัย ต้องไปอาศัยที่อื่น ต้องล่อนเล่ไปต่างๆนานา การแก้กรรมนั้นก็มีวิธีหลายอย่าง บางท่านนั้นก็ทำการบอกเล่ากลางแจ้ง บางท่านนั้นก็นำโต๊ะเอามาตั้งกลางแจ้งเซ่นไหว้บอกเล่า ก็มีของทั้งหมด 9 อย่าง มีทั้งของคาวและก็ของหวาน บางท่านก็จุดธูป 16 ดอก เทียนหนึ่งแท่ง ดอกไม้สดหนึ่งกำ หันหน้าขึ้นไปทางทิศเหนือ หลังจากนั้นก็กล่าวคำเชิญเทพพยดา แล้วตั้งนะโมขึ้นสามจบ และตั้งใจกล่าวคำขอขมาอภัยกับเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจก็ดี ก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรนั้นโปรดอโหสิกรรมให้แก่ตัวของเราด้วย จากนั้นก็ให้ท่านได้ทำการตรวจน้ำลงบนพื้นดิน นี่ก็เป็นขั้นตอนอีกหนึ่งในการแก้บน หรือว่าเป็นกรรม เป็นการที่เรียกว่าแก้กรรมที่ติดตัวเรามาในช่วงนั้น ก็ขอให้เรานั้นจงทำในสิ่งที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหนักก็จะกลายมาเป็นเบา ท่านก็จะได้ ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวอีกเราทำการขอขมาอภัยเจ้ากรรมนายเวรและเราทำการ กรวดน้ำ สวดมนต์เพื่อสะเดาะเคราะห์ ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีโบราณจึง มีตำราบอกไว้ว่าถ้าหากว่าผู้ใดทำพิธีเกี่ยวกับการมงคล ก็ควรจะดูฤกษ์ดูยามให้ดี เพราะว่าแต่ละวันนั้นจะไม่เหมือนกัน บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีถ้าหากว่าเราจัดงานเกี่ยวกับการมงคล ก็ควรจะดูฤกษ์ให้ดี ถ้าเป็นวันอุบาทหรือเป็นวันโลกาวินาศ ก็ขอให้ท่าน ละเว้นไว้ก่อน ถ้าเราไปจัดตรงกับวันที่ ไม่ดีก็จะเป็นกิลกินี แก่ตัวของเรา ชีวิตของเรานั้นก็จะตกอับอาภัพทำมาหากินก็จะไม่เจริญรุ่งเรือง ถ้าเราไปจัดตรงกับวันที่ดี ชีวิตของเราก็จะเจริญรุ่งเรือง จะทำอะไรก็ มีความสดใสและมีความรุ่งเรือง ในเดือนนี้หรือว่าเดือนต่อไปก็จะมีวันดีและวันไม่ดีปะปนกัน ถ้าหากว่าเราจะทำพิธีเกี่ยวกับการมงคลหรืองานแต่งก็ควรจะดูวัน ให้ตรงกับวันธงชัย หรือเป็นวันที่ดี ถ้าตรงกับวันฟู ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆบางท่านถามว่า วันฟูมีด้วยหรือ วันจมมีด้วยหรือ ก็ขอตอบได้เลยว่ามีครับ จะมีอยู่ทุกเดือน สำหรับวันฟูกับวันจม จะมีบ่งบอกอยู่ในตำราของโบราณ การที่เราจะปลูกเรือน หรือ จะปลูกบ้าน ยกศาลพระภูมิ ยกเสาเอกเสาโท ก็ต้องดูฤกษ์เหมือนกัน ดูให้ตรงกับวันดี หรือ ดูให้ตรงกับวันธงชัย วันฟูจะเป็นสิริมงคล กับผู้อยู่อาศัย การตั้งศาลพระภูมิหรือศาลเจ้าที่เจ้าทางนั้น ก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเรา ทำวันดีแล้วจะเป็นมงคลแก่ตัวของเรา การขึ้นบ้านใหม่หรือเปิดร้านค้า ถ้าเราทำตรงกับวันดี เราก็จะดี จะขายคล่อง จะทำอะไรก็จะอยู่ในเกณฑ์ดี บางท่านไม่ดูฤกษ์ไม่ดูยาม อันนี้เรียกว่าเขาถือฤกษ์โจร บางท่านก็ได้ดี หมายถึงว่าไปตรงกับวันดี เดือนดี ก็ดีไป ทำอะไรก็จะดี มีความเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขายก็จะหยิบจับอะไรก็จะดี จะเป็นมงคล จะมีความสำเร็จ แต่บางท่านอาจจะไปตรงกับวันที่ไม่ดี เพราะว่าไม่ได้ดูฤกษ์ดูยาม ไปตรงกับวันที่ไม่ดี ชีวิตของท่านก็จะตกอับ จะทำอะไรก็ติดติดขัดขัด ไม่ราบรื่น เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไร ก็ควรจะใช้ตำราของโบราณเข้าไว้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวของเรา ถ้าท่านอยากจะรู้ว่าภายในเดือนแต่ละเดือนนั้นมีวันไหนดี มีวันไหนเป็นวันธงชัย วันไหนเป็นวันอุบาทว์ หรือว่าวันไหนเป็นวันฟู วันไหนเป็นวันจม รวมถึงวันกระทิงวันก็มี ก็ขอให้ท่านคอมเมนต์มาในท้ายคลิปนี้ เราจะตอบเป็นรายบุคคล ให้ท่านได้รู้ภายในช่วงของเดือนแต่ละเดือนว่าวันไหนดี วันไหนไม่ดี เรามีคำตอบให้ท่าน จะทำการมงคลไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวช หรือว่างานขึ้นบ้านใหม่ ยกเสาเอกเสาโทหรือตั้งศาลพระภูมิ ควรจะเลือกวันไหนเป็นวันดี วันไหนเป็นวันมงคล อันนี้เรามีคำตอบให้ท่าน ถ้าหากว่าท่านคอมเมนต์มาถาม เราก็จะตอบเป็นรายบุคคล วันที่ดีหรือว่าวันที่ไม่ดี เราจะบ่งบอกให้ท่านได้รับรู้ การที่เรียกว่าเราจะทำอะไร ก็ต้องยึดหลักโบราณเข้าไว้ จะเป็นการดี เราจะดูให้ท่าน ถ้าหากว่าท่านฟังคลิปนี้ เห็นว่ามีประโยชน์ ก็กดติดตามเข้าไว้ เรามีคลิปใหม่อีก เราจะได้มาลงให้ท่านได้รับรู้กัน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านได้เข้ามารับฟังคลิปของเราจนจบในครั้งนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงโชคดีกันทุกคน สวัสดีครับ